สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้ทางช่องของเรามีภาพความน่ารักของน้องแอ้มมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่น้องแอ้มมีคิวงานเยอะมากแทบไม่มีวันว่างเลยนะครับ และล่าสุดน้องแอ้มอยู่ที่ห้องอัดสบายใจ เพื่อไปใส่เสียงเพลงใหม่ในครบรอบ สี่สิบ ปีแกรมมี่โกลด์ จะได้พบกับศิลปินรุ่นพี่มากมายหลายคนเลยทีเดียวนะครับ โดยล่าสุดน้องแอ้มได้ไปเจอกับน้องเบลนิภาดา เป็นอีกคนที่ไปที่แกรมมี่เลยมีภาพความน่ารักของสองสาวมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ไปชมคลิปกันเลยนะครับ และนี่เลยครับคือภาพความน่ารักของสองสาวจากแกรมมี่ที่ไปเจอกัน และไม่บ่อยนักที่สองสาวจะได้มาเจอกัน เลยกลายเป็นความน่ารักให้คุณผู้ชมได้ชมกันนี่แหละครับ และฝากติดตามผลงานเพลงใหม่ สี่สิบ ปีแกรมมี่โกลด์ของสาวสองคนนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ